การ์ดเวทมนต์กับดักของมอนสเตอร์มังกรอักขระศักดิ์สิทธิ์มีหกใบเองน้อยไปปะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ก็จะมาด้วยซีรีส์ Hieratic นะครับผมหรือจะเป็นภาษาไทยที่แปลจากญี่ปุ่นที่ว่าอักขระศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับคือคราวนี้มาในของเวทมนต์กับดักนะครับผมเคยทำมอนสเตอร์ไปแล้วนะก็คือเป็นพวกแบบมังกรธาตุแสงที่มีเอฟเฟกต์ในการแบบเล่นกับมังกรเลเวลแปดที่เป็นมอนสเตอร์มังกรธรรมดาอะไรเงี้ยก็เอาไปใช้กับพวก Blue Eye ได้อะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับแล้วก็มันจะมีมอนสเตอร์ Xyz ที่ค่อนข้างน่ากลัวของมันเลยก็คือเป็นมอนสเตอร์ Xyz ระดับแบบ rank แปดเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งแต่ว่าพวกมอนสเตอร์ Hieratic Dragon พวกนี้มันก็มีความสามารถในการที่จะต่อยอดไปสู่การอัญเชิญมอนสเตอร์ Xyz แล้วก็ใช้มอนสเตอร์ Xyz เป็นไม้ตายในการกำจัดศัตรูได้นะครับอันนั้นถือว่าเป็นจุดเด่นของ deck Hieratic Dragon ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพามารู้จักนะครับผมในส่วนของการ์ดเวทมนต์กับดักที่ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปนะสำหรับแบบซีรีส์ที่ดูมีความอลังการแบบนี้นะครับคือส่วนตัวเนี่ยผมก็จะมีภาพจำกับการใช้พวก Hieratic Dragon เนี่ยเยอะแต่ว่าการ์ดเวทมนต์กับดักมันผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะไปใช้กับพวกการ์ดเวทมนต์ที่มีผลต่อพวกมังกรธาตุแสงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะนั้นไปซึ่งบอกได้เลยว่าหกใบที่ผมเอามาเนี่ยครับผมก็ไม่เคยรู้จักมันมาก่อนนะนะครับผมเดี๋ยวก็เอาเอฟเฟกต์มาเล่าให้ฟังกันแล้วก็เดี๋ยวจะได้คุยกันว่าเอ้ยพอวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันเอาไปใช้กับพวกแบบ Hieratic Dragon ได้ในเชิงไหนบ้างซึ่งหกใบก็แบ่งกันง่ายๆเลยนะครับก็คือจะเป็นการ์ดเวทมนต์สามแล้วก็กับดักสามนั่นเองครับซึ่งผมบอกเลยว่า artwork ของแต่ละใบนี่คือแบบมีความชัดเจนมีความแจ่มแจ้งสมเป็นแบบการ์ดของพวกมังกรแสงสว่างจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับเริ่มจากการ์ดเวทมนต์ก่อนนะการ์ดเวทมนต์ใบนี้มีชื่อว่ารวมพลตราอักขระศักดิ์สิทธิ์ครับผมรวมพลตาอักขระศักดิ์สิทธิ์เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับผมการ์ดเวทมนต์ใบนี้เอฟเฟกต์จบในประโยคเดียวเลยครับคือเอามอนสเตอร์ที่ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์จากใน deck หนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้จำกัดเลเวลเพราะว่าถ้าพูดถึงพวกแบบมอนสเตอร์มังกรอักขระศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นน่ะมันจะมีเป็นมอนสเตอร์เลเวลด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆตัวไข่ใช่ไหมท่านผู้ชมในคลิปที่แล้วแบบแซวว่าเป็นแบบไข่ราเวอร์ชันมังกรนะอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็มันมีความเป็นไข่ราจริงๆนะเราก็เอาการ์ดใบนั้นขึ้นมาบนมือได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นมังกรเลเวลแปดนะครับแต่ว่าพลังโจมตีป้องกันศูนย์ก็เท่านั้นเองนะหรือถ้าแบบว่าบน field ของเรานั้นไม่มีมอนสเตอร์อยู่อะไรเงี้ยเรียกมอนสเตอร์ได้ยากเราก็เอาตัวเลเวลสี่ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับถือว่าเป็นการ์ดเวทมนต์ที่สั้นๆง่ายๆแต่ว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างครอบคลุมสำหรับ deck มังกรอักขระศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นี่เองการ์ดใบต่อไปตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งการสรรสร้างตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งการสรรสร้างเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับผมโอ้โหชื่อการ์ดอลังการมากๆแล้วก็ดูใน artwork ของมันแล้วเหมือนกับจะมีอะไรถือกำเนิดขึ้นมาหรือเปล่านะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ยาวหน่อยนะเออมาดูกันเอฟเฟกต์ของมันมีสองอย่างครับผมแต่ว่าในแต่ละ turn นั้นเราสามารถใช้งานได้แค่เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือเลือกมอนสเตอร์ Xyz ที่เป็นเผ่ามังกรที่อยู่บน field ของเราหนึ่งตัวครับผมแล้วก็เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Xyz ที่ติดชื่อว่า อักขระศักดิ์สิทธิ์จากใน Extra Deck ที่มีชื่อเป็นคนละตัวกับไอตัวที่เราเลือกตอนแรกนะครับเอามอนสเตอร์จาก Extra Deck นั้นอัญเชิญลงมาและเอาไอตัวที่เราเลือกบน field ตอนแรกกลายเป็นวัตถุดิบ Exceed ในการ Overlay แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวใหม่นั้นลงมาได้เลยครับผมส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับคือเราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากสุสานไปนะครับแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์หนึ่งตัวจากในสุสานอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้เลยครับอ่าก็ถือว่ามีเอฟเฟกในการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษที่ค่อนข้างดีนะครับอัญเชิญแบบความเร็วสูงจาก Extra Deck ลงมาก็ได้แล้วก็ชุบชีวิตมอนสเตอร์ที่เป็นอักขระศักดิ์สิทธิ์จากในสุสานลงมาบน field ก็ได้เช่นกันนะครับอ่าถือว่าเป็นการสรรสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับผมอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมารัวๆนั่นเองการ์ดใบต่อไปตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งพลังที่เกินขีดจำกัด ตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งพลังที่เกินขีดจำกัดเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับนี่ก็เป็นใบที่สามนะแล้วก็เป็นใบสุดท้ายของการ์ดเวทมนต์ด้วยคือการ์ดเวทมนต์ก็มีแต่การ์ดเวทมนต์ธรรมดาธรรมดาจริงๆนะแล้วก็เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้จบในประโยคเดียวอีกแล้วครับท่านผู้ชมการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราใช้งานมาเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์หนึ่งตัวจากบนมือของเราแล้วก็อัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้ครับแหมชื่อการ์ดอลังการแล้วก็เอฟเฟกต์พอเพียงอีกแล้วนะสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมตัดภาพมาที่เป็นการ์ดกับดักกันบ้างนะครับการ์ดกับดักค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับผมประเภทของกับดักไม่เหมือนกันสักใบเลยแต่ว่ามีแค่สามใบนะนะครับผมมาดูใบแรกกันก่อนเลยครับใบนี้คือตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งการสังหารตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งการสังหารเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเรามีการประกาศใช้งานมันแล้วนะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์หนึ่งตัวบน field ของเรา release monster ตัวนั้นออกไปครับแล้วก็เลือกการ์ดใบหนึ่งบน field ของอีกฝ่ายแล้วก็ remove การ์ดใบนั้นออกนอกเกมไปได้เลยครับอ่าก็ถือว่าเป็นการสละชีพมอนสเตอร์บน field ของเราแล้วก็ remove การ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งไปได้นะครับอ่าอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรยังไงครับการ์ดใบต่อไปตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งแรงสะท้อนครับตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งแรงสะท้อนเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับผมการ์ดใบนี้ก็เช่นกันครับถ้าหากว่าบน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับเราสามารถ release มอนสเตอร์ติดชื่อตราอักขระศักดิ์สิทธิ์หนึ่งตัวนั้นได้แล้วก็เมื่อ release เสร็จแล้วเราจะสามารถทำให้เอฟเฟกต์ของเวทมนต์กับดักหรือมอนสเตอร์เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งได้ครับอ่ะก็เป็นการ์ดกับดักสไตล์เคาน์เตอร์สวนกลับเฉพาะทางของมอนสเตอร์ติดชื่อ Hieratic นะครับผมหรือก็คือติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์นี้นั่นเองนะการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับแหมคลิปนี้จบเร็วเหลือเกินนะการ์ดใบนี้คือตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งการคืนชีพครับตราอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งการคืนชีพเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมแน่เห็นไหมว่าการ์ดกับดักสามใบไม่ใช่ประเภทเดียวกันสักใบเลยนะมีทั้งธรรมดามีทั้งเคาน์เตอร์แล้วก็มีต่อเนื่องด้วยนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่ามันอยู่บน field ของเราในช่วง turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์หนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงไปสุสานได้ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เราสามารถใช้งานได้หนึ่งครั้งใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละนะ นอกจากเอฟเฟกต์การส่งการ์ดลงสุสานไปใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ turn เราก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้อีกหนึ่งครั้งก็คือ ให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์หนึ่งตัวที่ถูกรีมูฟออกจากเกมของเราไปนะครับแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นกลับเข้ามาในสุสาน ซึ่งย้ำว่าเอฟเฟกต์นี้ก็ใช้งานได้เพียงครั้งเดียวนะจ๊ะตัวเธอ ถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์หนึ่งตัวจากในสุสานของเราอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับเออเอฟเฟกต์มันจะซับซ้อนไปไหนวะนะครับ turn อีกฝ่ายหนึ่งส่งมอนสเตอร์ของเราลงสุสานไป turn ของเราเอามอนสเตอร์ที่ถูกรีมูฟออกจากเกมกลับมาสุสานแต่ว่าถ้าการ์ดใบนี้ลงสุสานเอามอนสเตอร์ติดชื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์จากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โอ้บอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์บันเทิงมาก ถ้าเรียกภาษายูกิโอแล้วอาจจะไม่ถึงขั้นแบบรำเยอะแยะอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามีเอฟเฟกต์เป็น step ทำงานได้ทุก turn แบบหลายจังหวะมาก ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดชื่อตราอักขระศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นนะครับเออก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะผมอย่างที่บอกนะ ผมเพิ่งมารู้จักเอฟเฟกต์ของมันแบบละเอียดก็คือตอนทำคลิปนี้แหละครับ ปกติเวลาผมจัด deck ที่เป็น Hieratic Dragon อะไรพวกนี้ผมก็ใส่การ์ดเวทมนต์ใบอื่นสักมันจะยังดีกว่านะ เพราะบางทีเราแบบใส่พวกมังกรตัวอื่นเข้ามาเล่นด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่การ์ดที่มันเจาะจงเฉพาะตัว Hieratic Dragon อะไรขนาดนั้นครับเออสรุปว่าผมไม่เคยใช้สักใบหนึ่งในคลิปนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับการ์ดเหล่านี้นะครับเคยใส่เข้าไปใน deck กันบ้างหรือเปล่าเวลาจะเล่นแบบ Hieratic Dragon นู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าเอ้ยมีคอมเมนต์ยังไงเกี่ยวกับเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มันสั้นเกินปุยมุ้ยอะไรเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ